วันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ Happy Birthday
Happy Birth Happy Birth Happy Birthday Happy birthday to you. Happy birthday
นี่เรียกว่ามันงึกงักงึกงักงึกงักนะ ฮัลโหล อยู่อบต เออพอดีให้เข้ามา เออ ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกๆคนนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวัง ใครหวังอะไรไว้ก็สำเร็จนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนแล้วก็มีเงินใช้ไม่หมด นะ ครับ
รวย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 